ลองชิมหมูกรอบไหมครับเข้าด้านนี้ได้เลยครับ ดูลูกค้าหน่อยแล้วลูกค้ามาโอเค ลูกค้าเดินหน้าสั่งด้านหน้าเลยนะครับลูกค้าจ๋า ลูกค้าสั่งด้านหน้าเลยครับ
ถูกต้อง วันนี้นะเราโชคดีมากที่เรามาเจอเขา เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู ปกติเนี่ยร้านนี้เนี่ย บ่าย 1บ่าย 2ขายแล้ว หมดเกลี้ยงเลย แต่บังเอิญตลาดเท่งเนี่ยลูกค้าไปต่อแถวที่ขนมจีนแม่มาลา และเขาต้องรอตรงนั้นก่อนเพื่อจะมาถึงตรงนี้ รอแป๊บหนึ่งแล้วขนมจีนแม่มาลาทำเอาไว้เราแล้ว
อร่อยมาก อร่อย ละมุน หอมหวาน
ไปได้นะคะ แกงส้ม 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 แกงส้มกินกับส้มอ่ะ
แกงส้มกินกับส้ม
อุ้ม
แกงส้มกินกับส้ม
เออสองส้ม
มันเหมือนในนี่เลยอะอะไรนะ ลาบไก่จะไปย่างไปย่างลาบไก่อบ
บนกินตามมดมดกินตาม
อร่อย
แค่อะไรน้ำมันค่ะ
เจ๊ไอยำร้อยไข่อันนี้จากมหาชัยเลยนะคะ มีแบบว่า
ก็มี
โอ้ยน่ากินมากคุณแล้วโดยเฉพาะไอ้เนี่ย
ไส้กรอกหมูเส้น
ไส้ระเบิด
มีทั้งแบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ครับผม
ไส้แบบแน่นๆดูเขาทอดแบบระเบิดออกมาเลย
ค่ะอร่อยแน่นอนกับเจ๊ไอซ์นะคะเป็นแบบว่าร้านที่สดใหม่มาจากนู่นเลยสมุทรสาคร
ครับขอบคุณครับ
นี่ทาคุยะโอโคโนมิยากิค่ะทุกท่านขาเป็นพิซซ่าญี่ปุ่น
ใหม่ๆร้อนๆให้เห็นเลย
โอ้โห ให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาให้เอา
นี่จะบอกเขามีหลากหลายหน้านะน้องเฮงขา
นี่ฮะมีเนื้อวากิวไข่กุ้งชีสต้นหอมญี่ปุ่นไข่คือแบบว่า original
มันคืออะไรนะพี่
มันคือเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้
พิซซ่าที่แบบอยู่ในไม้เหรอ
ใช่แล้วก็แบบว่าโปะหน้าแบบจุกๆเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเวลาจะทานเนี่ยเขาก็จะมีแบบเนี่ยเห็นไหมปลาโอโรยลงไป
ทำแบบนี้เลยสดๆให้เห็นเลย
นะคะมาได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะกับทาคุยะโอโคโนมิยากิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาต่อกันที่ร้านนี้เลยค่ะพ่อมือทอดมันกุ้งโดนัทนี่ สวยเจ้าของร้านมาเองเลย
นี่สวัสดีครับ
อุ้ยขายดีมาก
ทอดไม่หยุดเลย
ทอดไม่ทันเลยใช่ไหม
อุ้ยวันนี้แม่มึงมาใช่ไหมเนี่ยแม่มึงมา
เอาเดี๋ยวนี่จะบอกว่าแม่หยุดคิดนะแม่ใจเย็นนะลูกอย่าเพิ่งต่อยพี่เขานะ
แต่พ่อมึงไม่มาแล้วลูกสาวมีสองคน ลูกสาวมีสองคนใช่ไหมคุณแม่ สาวลูกสาวลูกสาว คนไหนยังไม่มีแฟน อุ้ยตายแล้วยังมีลุ้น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 เขาไม่ต่อยหรอกเขาจะเอาน้ำมัน กวักน้ำมันให้ผมเนี่ย
นี่ร้านนี้นะคะทอดกันใหม่ๆเลยนะคะทอดมันกุ้งที่หนึบๆอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของร้านเด้งหนึบอร่อยจริงๆนะคะกับพ่อมึงทอดมันกุ้งโดนัทขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากันที่เจ๊เล็กน้ำพริกปูม้าสวัสดีจ้านี่ปูม้าแบบจุกๆ
แล้วก็เป็นจ้อไข่ปูด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งเอาจริงไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นเลย
ใช่มีที่นี่ที่เดียวแล้วให้แบบจุกๆเลยนะคะอร่อยแน่นอนแล้วน้ำพริกของเขาคือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะเป็นแบบว่าน้ำพริกไข่ปูน้ำพริกมันปูน้ำพริกปูม้าเนื้อปูม้านะคะมีตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
มีเป็นเซ็ต4แถม1ด้วย
ใช่2วันสุดท้ายแล้วไงน้องหมูเฮงเราก็จัดโปรโมชั่นกันแบบจุกๆเลยกับเจเล็กน้ำพริกปูม้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาที่หมูยอวัชริสาสูตรเวียดนาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชินเจ้า
บอกเลยว่าไม่ใส่แป้งเนื้อล้วนๆมีทั้งรสพริกไทยดำหนังหมูแล้วก็รสกะเพรา
กินได้แค่ไหม
ชินเจ้ามาด้วยชินเจ้า
1แพ็ค120 2แพ็ค200ซื้อ10แถม1ไปเลยกับหมูยอวัชริสา
ว้าวขอบคุณครับ ต่อกันเลยต่อกันเลย
นั่นเลยเอ๊ะพี่วิทย์มิสเตอร์ไฟนะใครอยากมากับพี่เขาก็มาได้
ต่อยเขาได้เลย
ของกินวันนี้เมื่อวาน
เอาเส้นด้วยใช่ไหม
เส้นเอาแต่สีขาว
งงมากว่าขึ้นห้างชิ้นละ5 บาทมีด้วยเหรอ
และที่น่ากินมากๆเลยแล้วก็อร่อยด้วยสปาเกตตี้ถือว่า
พอดีคำเด็กกินได้ไม่เลอะเทอะ
ไม้สดใหม่ได้ด้วยนะครับชมพู่ร้อยเดียวส้มโอร้อยเดียวจ้ะส้มโอร้อยเดียวชมพู่ร้อยเดียวนะ
หอมมากเลย
ไม่เอาเงินเศษนะ
เอาไข่เค็มกุ้งแยกถุงนึงนะคะ แล้วก็อีกถุงนึงก็อันนี้ แล้วก็ต้มยำ
อันนี้กับต้มยำ แล้วก็อันนี้
ต้องบอกว่าอาม่าอยู่ตรงข้ามคุณยาย
ยอดมาก
แต่ว่าเขาทำงานอยู่นะ เมื่อเช้า
นี่เป็ดย่างเขาเนื้อ ตัวใหญ่ตัวละ650 บาทครึ่งตัว329 บาทเท่านั้นนะครับ
อ่า
ก็มีแต่ว่าข้าวหน้าเป็ดก็มีให้คุณเลือก
ครับผม
นะครับแวะมาได้ที่ขนส่งเป็ดย่างครับ
ถูกต้องนี่
มากันต่อค่ะทุกท่านขานี่เป็นตัวอย่างเงินกาแฟหม้อดิน
ลุง
โอ้โห
ร้านโปรดคุณใช่ไหม
ร้านโปรดร้านประจำของผมเลย
แล้วกาแฟของเขาปกติเวลาจะเห็นเป็นชื่อเครื่องชงกาแฟแต่นี่เขามี signature แบบอยู่ในหม้อดิน
อยู่ในหม้อดินเลยแล้วเขามีเฉาก๊วยนมสดด้วย
มันหอม อร่อยแล้วเป็นเจ้าดังแล้วก็ ดูลูกค้าต่อแถวไหม
โอ้โหเยอะมาก
โอริโอเขา
เขาต่อแถวซื้อโอริโอแล้วก็จะวนมาซื้อกาแฟ
ถูกต้องเลยเขาวนมาตรงนี้
ถูกต้อง
คอ
อ้าว
หอมมากหอมมากหอมใบเตยมากครับผม
อร่อย